สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ สามสิบเอ็ด ในบทที่ สาม นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็กำลังปะทะกับคนของหอวัชระวายุเซียนยุทธเล่ยนะครับ
指缝中的光点燃了梦魇，
แล้วก็มีเซียนยุทธอีกสองคนอยู่ข้างๆนะครับกำลังปะทะกันแล้วก็ได้รู้ว่าฝั่งเซียวเหยียนมีถึงสี่คนนะครับ
一路赤焰为谁指点着
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
绚烂点的风，纵横了尘缘。
บทที่สามกำบังห้วงอากาศ กลิ่นอายหน้าเกรงขามสี่ขุมประหนึ่งมังกรยักษ์เกี่ยวกระวัดพัวพันฤทธานุภาพอันแรงกล้าต่อให้ก่อตัวขึ้นในพริบตาไม่เพียงสะเทือนพวกเซียวเซียนยุทธเล่ยสามคนจนถอยล่นสองก้าวผู้แก่งกล้าหอวัชระวายุโดยรอบยิ่งสีหน้าซีดเผือกกระทั่งลมหายใจยังหอบทีในตาอาบแววสถานขวัญกลิ่นอายลึกล้ำโอฬารปะทุขึ้นเฉียบพลันเรียกเสียงฮือฮาเป็นวงกว้างฝูงชนอ้าปากตาค้างจ้องมองพวกเซี่ยวอี้เซียนสามคนด้านหลังเซียวเหยียนจนบัดนี้พวกเขาจึงพบว่าทั้งสามคนที่หยัดยืนสงบเสงี่ยมอยู่เบื้องหลังเซียวเหยียนโดยตลอดถึงกับเป็นผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธตัวจริงเสียงจริงเช่นนี้แล้วเมื่อรวมกับเซียวเหยียนอีกคนเท่ากับว่าฝั่งหอวัชระฝั่งของหอดาวตกนั้นมีระดับเซียนยุทธถึงสี่คนขบวนทัพระดับนี้เหนือล้ำกว่าหอวัชระวายุอย่างเทียบไม่ติด หลังถอยหลังสองก้าวร่างเซียนยุทธเลยแน่วนิ่งในพริบตาสีหน้าสะทกสะท้านมองดูคนทั้งสามด้านหลังเซียวเหยียนนอกจากบุรุษฉกรรจ์แปลกหน้าคนนั้นพบว่าสตรีอ่อนวัยหน้าตาผุดผาดและผู้สูงวัยที่อยู่ด้านข้างถึงกับบรรลุระดับเซียนยุทธสามดาวขั้นสุดพลังฝีมือระดับนี้ไม่ด้อยไปกว่าเขาแม้แต่นิดเดียว เป็นไปได้อย่างไรหอดาวตกมีระดับเซียนยุทธมากมายถึงปานนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน กลางใจเซียนยุทธเลยสะเทือนเลื่อนลั่นดุจคลื่นคลั่งแม้กล่าวว่ากลุ่มอิทธิพลชื่อดังของทวีปมัชฉิมส่วนใหญ่ล้วนมีรากฐานกำลังซ่อนเร้นอยู่บ้างหอวัชระวายุของเขาก็มีประวัติยาวนานนับร้อยปีเทียบกันแล้วยังเก่าแก่กว่าหอดาวตกแต่การปรากฏผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธถึงสามคนในคราเดียวฐานะระดับนี้ออกจะหนาหนักเกินไปแล้ว ผู้สูงวัยแดนสัตว์อสูรสองคนด้านข้างเซียนยุทธเลยก็สีหน้าแซแปรเปลี่ยนเช่นกันเริ่มรู้สึกถึงความยุ่งยากขึ้นมาแล้วเซียนยุทธสี่คนต่อให้รวบรวมผู้แก่งกล้าทั้งหมดของพวกเขาทั้งสองเผ่าเข้าด้วยกันเกรงว่ายังไม่เพียงพอ ภายใต้พลังคุกคามของกลิ่นอายที่แก่งกล้าปานนี้บรรยากาศเหนือยอดเขายิ่งทวีความกดดันศิษย์หอวัชระวายุที่เมื่อคู่ยังยิ้มย่องยามนี้มองหน้ากันเลิ่กลั่กไม่กล้ามีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด สหายท่านนี้ผู้สูงวัยที่สวมชุดลายเสือคนนั้นอ้าปากเตรียมกล่าวแต่เมื่อเห็นสีหน้าเย็นเฉียบของเซียวเหยียนได้แต่เงียบเสียงไปอย่างชาญฉลาดเหลียวหน้าไปมองเซียนยุทธเล่ยที่สีหน้าเครียดขึ้นทุกทีสถานการณ์ตอนนี้ชัดเจนว่าหอวัชระวายุเสียเปรียบหากตนถอนตัวตอนนี้ยังพอทำเนาเกิดอีกประเดี๋ยวต่อยตีกันขึ้นมาแล้วถูกโยนออกไปจะยิ่งขายหน้าไปกันยกใหญ่เซียนยุทธเล่ยสีหน้าทะมึงตึงสายตาจับนิ่งที่เซียวเหยียนอึดใจถัดมาจึงกัดฟันกล่าวในที่สุด เด็กน้อยหากรู้ว่าจะมีวันนี้ปีนั้นสมควรลงมือสังหารเจ้า เซียวเหยียนเพียงยิ้มยิ้มไม่สนใจวาจาอำมหิตซึ่งวันนี้ไม่มีคุณค่าอันใดอีกแล้วไป รอยยิ้มกริ่มของเซียวเหยียนสร้างความเจ็บแค้นเดือนดาลกับเซียนยุทธเล่ยถึงขีดสูงสุดทว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาตระหนักดีพลังฝีมือของเซียวเหยียนเพียงพอจะบีบคั้นให้พวกเขาลงจากยอดเขาดังคำว่ารู้รักษาตัวรอดคือยอดคนผู้แก่งกล้าของเผ่าหงสาอสูรฟ้ายังมาไม่ถึงถึงตอนนั้นย่อมมีโอกาสจะทำให้เจ้าเด็กนี้คร่ำครวญล่ำไห้ ข่มโทสะกลางใจสุดฤทธิ์เซียนยุทธเล่ยตวัดมือวูบจากนั้นเดินนำไปยังถนนลงเขาด้วยสีหน้าพยาบาทศิษย์หอวัชรวายุมากมายด้านหลังได้แต่เก็บกระโจมอย่างเหี่ยวเฉาและเดินคอตกตามหลังไป เซียวเหยียนอย่าด่วนดีใจไปนี่แขนครานี้ช้าเร็วเราเซียนยุทธจะกลับมาทวงถามขณะเฉียดผ่านข้างกายเซียวเหยียนเซียนยุทธเล่ยชะลอฝีเท้ากระซิบบอกเสียงเย็น น้อมสนองทุกเมื่อเซียวเหยียนยิ้มกล่าวเห็นท่าทีอีกฝ่ายเซียนยุทธเล่ยหนังหน้ากระตุกสะบัดแขนเสื้อชักนำกลุ่มคนหมุนกายจากไปเห็นศิษย์หอวัชรวายุตะลีตะลานถอยทัพศิษย์หอดาวตกพลันระเบิดเสียงชัยโยดังสนั่นในแววตาที่มองทางเซียวเหยียนนั้นยามนี้มีความนับถือและเทิดทูนมากขึ้นขณะที่พวกเขาถูกผู้อื่นเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเป็นเซียวเหยียนที่นำพาพวกเขาเชิดหน้าชูตาชั่วขณะนี้ศิษย์หอดาวตกทั้งหลายจึงตระหนักชัดเป็นครั้งแรกหากมีประมุขน้อยท่านนี้ภายหน้าหอดาวตกจะต้องแข็งแกร่งเฟื่องฟูอย่างยิ่ง ฟู มู่ชิงล้วนที่รู้สึกเครียดเกรงอยู่นานผ่อนลมหายใจเฮือกหนึ่งลอบชำเลืองเซียวเหยียนนั่นข้างเจ้าหมอนี่ต่อให้ประจันหน้าผู้แก่งกล้าลือนามแห่งทวีปมัชฉิมอย่างเซียนยุทธเลยก็ปราศจากความครั่นครามแม้แต่น้อยจุดนี้ต่างจากหลายปีก่อนราวกับคนละคน ตั้งกระโจมให้เรียบร้อยก่อนเถอะเซียวเหยียนยิ้มบอกทุกคนขอรับ ตอนนี้คำสั่งเซียวเหยียนมีน้ำหนักไม่น้อยในน้อยในใจของศิษย์หอดาวตกอย่างไร้ข้อกังขาด้วยเหตุนี้หลังได้ยินเขาเอ่ยปากศิษย์หอดาวตกรีบประสานเสียงรับคำจากนั้นแยกย้ายกันไปทำงาน เมื่อการแย่งชิงพื้นที่ตั้งค่ายเหนือยอดเขายุติประดาเงาคนบนฟ้าโดยรอบแยกย้ายกันจากไปศึกเดือดที่เขาเฝ้ารอมากที่สุดไม่ได้ระเบิดขึ้นนี่กลับน่าเสียดายอยู่บ้าง เซียวเหยียนแม้ทำให้คนของหอวัชรวายุถอยทัพได้แต่พวกนั้นไม่มีทางกล้ำกลืนโทสะนี้ลงท้องแน่ฉะนั้นควรเพิ่มความระมัดระวังมู่ชิงล้วนเอ่ยเตือนอืมเซียวเหยียนพยักหน้าเป้าหมายพวกเราคือผลทารกวิญญาณไม่ว่าอย่างไรก็ต้องเอามาให้จงได้ถ้าหอวัชรวายุสอดมือจริงๆก็อย่าตำหนิว่าพวกเราไม่ปานี และเห็นใบหน้าเหยียบเย็นของอีกฝ่ายมู่ชิงล้วนผงกศีรษะเบาๆกล่าวว่า ข้าไม่ได้กลัวหอวัชรวายุที่นี่อย่างไรก็เป็นแดนสัตว์อสูรหอวัชรวายุมีสัมพันธ์อันดีกับเผ่าหงสาอสูรฟ้าถ้าถึงตอนนั้นพวกเขาออกโรงแล้วก็ ทหารมาขุนศึกต้านน้ำมาเอาดินอุดต่อให้ไม่มีเรื่องในวันนี้ถ้าเผ่าหงสาอสูรฟ้าไม่ชอบหน้าเราอย่างไรก็ต้องออกโลงอยู่ดีละเซียวเหยียนยิ้มกล่าวก้าวก้าวเนิบเนิบไปถึงริมผาหลีตาเพ่งมองจุดศูนย์กลางของเทือกเขา ตรงนั้นคือบริเวณที่ปรากฏซากโบราณสถานเซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยเขาสัมผัสได้ว่าห้วงอากาศตรงนั้นมีรอยบิดเบี้ยวชัดเจนว่าซากโบราณสถานนั้นถูกผู้เป็นเจ้าของจัดสร้างปราการที่แข็งแกร่งสุดขีดเอาไว้ ในซากโบราณสถานนั้นเต็มไปด้วยภัยอันตรายรอบด้านมีซากศพบรรพกาลที่พลังฝีมือแก่งก้าวสุดขีดรักษาการมากมายบวกกับกลไกแปลกประหลาดที่ค่อนข้างซับซ้อนต่อให้ระดับเซียนยุทธก็ไม่กล้าย่ามใจด้านหลังของเซียวเหยียนผู้อาวุโสหูกล่าวน้ำเสียงนอบน้อมซากโบราณสถานแฝงเร้นอยู่ในกำบังห้วงอากาศทุกทุกระยะเวลาหนึ่งความผันผวนของห้วงอากาศจะปรากฏรอยแยกบางส่วนและช่วงนี้เองจะมียอดฝีมือฝ่าเข้าไปแต่ส่วนใหญ่ล้วนหนีเตลิดออกมาอย่างทุลักทุเล โอ้เซียวเหยียนเลิกคิ้วอุทานดูท่าซากโบราณสถานครั้งนี้จะไม่ธรรมดาจริงๆแต่ดีที่ก่อนหน้าไม่มีเซียนยุทธคนใดล่วงล้ำเข้าไปกำบังห้วงอากาศผืนนี้ยังมีข้อจำกัดด้วยหากผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธลุกล้ำจะเกิดการโต้กลับของกำบังห้วงอากาศอย่างรุนแรงกำบังที่ผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธคนหนึ่งสร้างขึ้นต่อให้กาลเวลาผ่านมานานแสนนานเซียนยุทธทั่วไปคงไม่มีใครกล้าเข้าไปลองดี เซียนยุทธเข้าไปไม่ได้งั้นเหรอพอฟังเซียวเหยียนมุ่นคิ้วทันใดนั่นไม่ใช่เท่ากับเขาหมดหนทางไปแล้วงั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่าประมุขน้อยไม่ต้องวิตกกำบังของที่นี่ค่อนข้างบอบบางอย่างมากอีกไม่กี่วันก็ค่อยๆสลายไปถึงตอนนั้นปราศจากการปิดกั้นของกำบังระดับเซียนยุทธก็เข้าไปได้โดยปลอดภัยรอบนี้ ตอนนี้รอบๆซากโบราณมีผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธมากมายจดจ่อรอคอยชั่วขณะนั้นอยู่ผู้อาวุโสหูรูปพางรูปเคราพางกล่าวได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนค่อยถอนใจโล่งอกกวาดตาผ่านเทือกเขาเขียวชอุ่มรอบแรกอาศัยญาณสัมผัสอันเฉียบคมเขารับรู้ได้ถึงกลิ่นอายแก่กล้าที่ซ่อนเร้นเหล่านั้นพลันแววตาตระหนกกังขาขึ้นสมกับเป็นซากโบราณสถานถึงกับดึงดูดผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธกรูมาเนืองแน่นปานนี้ดูท่าการช่วงชิงต้องดุเดือดเลือดพล่านเป็นแน่ สังเกตเห็นคนของตำหนักเจดพูดหรือไม่เซียวเหยียนพลันฉุกคิดขึ้นได้พอฟังผู้อาวุโสหูขมวดคิ้วกล่าวว่าไม่เห็นแต่เจ้าพวกนั้นมักทำตัวลึกลับต่อให้รุดมาพวกข้าสองคนก็คงจับสัมผัสมันไม่ได้แต่เราผู้เฒ่าคาดว่าข่าวเรื่องซากโบราณสถานครั้งนี้เล่าลือกันอย่างกว้างขวางตำหนักเจดพูดต้องไม่พลาดแน่เพียงไม่รู้จะส่งผู้แก่งกล้ามากี่คน เซียวเหยียนผงกศีรษะเล็กน้อยแววตาทอประกายคมปราบ ในเทือกเขาซากอสูรนี้ที่ควรวิตกไม่ใช่แค่ตำหนักเจดพูดเผ่านาคีใต้พิภพซึ่งเป็นเจ้าถิ่นต่างหากที่ชวนปวดเศียรที่สุดเจ้าพวกนี้ไม่มีเพียงจำนวนมหาศาลยังคับคั่งด้วยพวกแก่งกล้าต่อให้เป็นเผ่าหงสาอสูรฟ้าก็ไม่ยินดีไปต่อกรแต่ข้ากลับประหลาดใจอยู่บ้างตรงนี้ถือว่าเป็นถิ่นอิทธิพลของเผ่านาคีใต้พิภพด้วยนิสัยของเผ่านี้กลับไม่เลือกที่จะปิดล้อมเทือกเขาแต่ปล่อยให้ข่าวเล็ดลอดออกไปมู่ชิงล้วนกล่าวเสียงฉงน เผ่านาคีใต้พิภพ เซียวเหยียนพึมพำคลางพยักหน้าสามารถกลายเป็นหนึ่งในสามเผ่าใหญ่แห่งโลกสัตว์อสูรเผ่านาคีใต้พิภพต้องไม่ใช่กลุ่มอิทธิพลทั่วไปแน่ <laughs> ตอนนี้เผ่านาคีใต้พิภพยังเอาตัวเองไม่รอดด้วยซ้ำไหนเลยยังมีเวลามาสนใจซากโบราณสถานล่ะผู้อาวุโสหูได้ฟังกลับส่ายหน้าก่อนยิ้มกล่าวเอาตัวเองไม่รอดงั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นมู่ชิงล้วนผลถาม เรื่องนี้ข้าก็ไม่แน่ชัดแต่ได้ยินมาว่าผู้แก่งกล้าส่วนหนึ่งของเผ่านาคีใต้พิภพจู่ๆหายตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุผู้แก่งกล้าที่หายสาบสูญเหล่านี้ยังรวมไปถึงผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธคนหนึ่งของเผ่าอีกด้วยตอนนี้พวกเขากำลังสืบหาตัวฆาตกรอย่างบ้าคลั่ง <laughs> และที่ยิ่งเหลือเชื่อก็คือผู้ลงมือต่อเผ่านาคีใต้พิภพเป็นเพียงคนผู้หนึ่ง ผู้อาวุโสหูลูบเคราขณะพลางกล่าวฟังถึงตรงนี้เซียวเหยียนและมู่ชิงล้วนต่างมีสีหน้าตื่นตกใจผู้ใดกันอุกอาจถึงป่านนี้ถึงกล้าลงมือต่อเผ่านาคีใต้พิภพ เห็นสีหน้าตระหนกของเซียวเหยียนกับมู่ชิงล้วนผู้อาวุโสหูหัวเราะกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นที่โจทย์ขานกันทั่วคนส่วนใหญ่ล้วนสนใจใคร่รู้ฆาตกรผู้นั้นเป็นเทพเซียนมาจากสารทิศใดกันแน่ถึงกล้าลงมือต่องูเจ้าถิ่นอย่างเผ่านาคีใต้พิภพแห่งแดนสัตว์อสูรนี่เป็นที่เพาะพันธุ์ศัตรูฝีมือฉกาจชัดๆเซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยสามารถเป็นหนึ่งในสามเผ่าใหญ่แห่งโลกสัตว์อสูรนี่พิสูจน์ได้ถึงขุมกำลังของเผ่านาคีใต้พิภพบวกกับที่นี่เป็นถิ่นอิทธิพลของพวกเขาดังคำว่ามังกรแกร่งยากกำราบงูเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่ต่อให้เป็นผู้ให้เป็นกลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงบนทวีปมัชฌิมก็ต้องให้เกียรติเผ่านาคีใต้พิภพไม่มากก็น้อยเว้นแต่จะวูบวามชั่วแล่นหากไม่หาไม่แล้วคงไม่มีใครคิดไปต่อแยพวกเขาโดยง่ายกระเพาะสาเหตุนี้ขณะพวกเซียวเหยียนได้ยินว่ามีคนสติสะกิดโทสะเผ่านาคีใต้พิภพในเทือกเขาซากอสูรจึงอดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ หรือจะเป็นคู่แค้นในอดีตมู่ชิงล้วนกล่าวอย่างครุ่นคิด ผู้ใดทราบหากเป็นคู่แค้นจริงน่าจะเข่นฆ่ากวาดล้างทั้งเผ่าแต่จากข่าวที่แพร่ออกมาเป้าหมายของเจ้านั่นล้วนเป็นผู้แก่งกล้าที่พลังฝีมือค่อนข้างสูงของเผ่านาคีใต้พิภพทั้งสิ้นพวกที่มีพลังฝีมืออ่อนหัดต่อให้ประสบกับฆาตกรลึกลับนั่นฝ่ายหลังกลับไม่ได้เอาชีวิต ผู้อาวุโสหูกล่าวสำหรับวิธีการพิลึกพิลั่นของฆาตกรลึกลับคนนี้เขาเองก็พิศวงงงงวยเช่นกัน เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยคนผู้นี้นับว่าประหลาดจริงๆดังคำกล่าวที่ว่าลูกพลับนิ่มบีบง่ายแต่คนผู้นี้กลับกระทำตรงกันข้ามเลือกลงมือกับผู้มีฝีมือสูงมิใช่หาความลำบากใส่ตัวหรอ บรรดาผู้เก่งกล้าของเผ่านาคีใต้พิภพที่ประสบกับฆาตกรลึกลับคนนี้ล้วนหายสาบสูญทุกรายกระทั่งศพก็ไม่เห็นนี่ต่างหากคือจุดที่ทำให้เผ่านาคีใต้พิภพตื่นผวาไม่ว่าเผ่าพันธุ์ใดสิ่งสำคัญสูงสุดก็คือสายโลหิตใครก็หาทราบไม่ว่าฆาตกรลึกลับผู้นั้นต้องการผู้เก่งกล้าของเผ่านาคีใต้พิภพมากมายปานนี้ใช่มีแผนการใดหรือไม่ผู้อาวุโสหูกล่าว ช่างเถอะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราสองสามวันนี้ก็พักอยู่บนยอดเขาไปก่อนจะได้สังเกตความเคลื่อนไหวของซากโบราณสถานนอกจากนั้นมีคำสั่งลงไปให้ทุกคนอย่าเดินเพ่นพ่านตอนนี้เทือกเขาซากอสูรชุลมุนวุ่นวายมากเกิดมีเหตุอันใดขึ้นมาจะยุ่งไปกันใหญ่เซียวเหยียนใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งกลับมิได้ กลับมิได้ผลลัพธ์อันใดแต่แต่ส่ายหน้าไม่ไปคิดถึงเรื่องนั้นอีก ขอรับพอฟังผู้อาวุโสหูรีบรับคำอย่างนอบน้อม ถัดจากนี้พวกเราก็รอวันที่ซากโบราณสถานเปิดก็แล้วกันเซียวเหยียนทอดสายตาข้ามผ่านทิวเขาที่ซับซ้อนเพ่งมองห้วงอากาศบิดเบี้ยวตรงใจกลางเทือกเขาพึมพำเบาๆหลังขับไล่คนของหอวัชรวายุออกไปกลุ่มคนของเซียวเหยียนก็จัดตั้งค่ายกระโจมขึ้นใหม่บนยอดเขาลูกนี้และหลายวันถัดมาศิษย์หอดาวตกต่างเชื่อฟังคำสั่งของเซียวเหยียนไม่มีใครผละออกจากยอดเขาแต่ละวันฝึกซ้อมประลองฝีมืออย่างไรบนเขาก็มีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอให้พวกเขายืดเส้นยืดสายได้สบาย ท่ามกลางการรอคอยอันเงียบสงบพวกเซียวเหยียนพบว่าผู้เก่งกล้าที่มาชุมนุมกันในเทือกเขาซากอสูรแห่งนี้มีจำนวนมากขึ้นทุกวันแม้กระทั่งในยามวิกาลเทือกเขาแห่งนี้ยังมีเสียงคนเอะอะอื้ออึงตลอดเวลา เวลาสามวันผ่านพ้นในพริบตาในสามวันนี้หอวัชรวายุที่ถูกตะเพิดออกไปอย่างทุลักทุเลไม่ได้หวนกลับมาสร้างความวุ่นวายอีกแม้แต่พวกเซียวเหยียนทราบดีเซียนยุทธเลยไม่มีทางกล้ำกลืนโทสะครานี้แต่อย่างน้อยในขณะที่อีกฝ่ายตระหนักดีว่ายังปราศจากความสามารถโค่นระดับเซียนยุทธสี่คนคงไม่โง่เขลาบุกมาหาความอัปยศใส่ตัว เวลาสามวันทุกคนใช้ชีวิตบนยอดเขาโดยตลอดมิได้รบกวนผู้อื่นและไม่เคยถูกผู้อื่นรบกวนการรอคอยเป็นไปอย่างสุขสบายใจเมื่อเทียบกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการตีลันฟันแทง หลังจากสามวันห้วงอากาศบิดเบี้ยวตรงจุดศูนย์กลางเทือกเขานั้นทวีความเลือนลางสว่ากำบังอากาศที่ดำรงอยู่มาช้านานกำลังจะสูญสลาย การเบาบางลงของกำบังผืนนี้ทำให้บรรยากาศทั้งเทือกเขาละอุพล่านขึ้นมาทันใดภายใต้ความเย้ายวนใจของซากโบราณสถานดูเหมือนผู้คนจะหงุดหงิดงุ่นง่านยิ่งขึ้นมีเหตุกระทบกระทั่งเพียงนิดก็จะเปิดฉากห้ำหั่นดุเดือด ด้วยระดับความเร็วในการผันผวนของกำบังห้วงอากาศอย่างมากอีกสองวันกำบังผืนนี้ก็จะอันตรธานสิ้นและถึงตอนนั้นซากโบราณสถานซึ่งถูกเก็บรักษามาช้านานก็จะเผยโฉมบนโลกมนุษย์อีกครั้ง ราตรีกาลอันหนาวเหน็บแสงจันทร์เย็นเยือกสาดทอจากท้องฟ้าส่องสว่างกลางเทือกเขาราวกับโคมไฟ เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิบนหินยักษ์ก้อนหนึ่งริมหน้าผาอยู่ตรงนี้สามารถแลเห็นเงาคนมากมายและแสงไฟและแสงไฟวูบไหวตรงเชิงเขาได้พอดี สวินเอ๋อรอข้าหลังจัดการเรื่องกายเนื้ออาจารย์แล้วข้าจะมุ่งหน้าสู่ตระกูลกูทันที เซียวเหยียนค่อยๆกำหมัดแน่นในตาฉายแววเด็ดเดี่ยวไม่ว่าตระกูลกูจะเล้นลับยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่อาจขวางกั้นเขากับสวินเอ๋อได้ เซียวเหยียนทุกวันนี้สามารถนับเป็นผู้แก่งกล้าชั้นแนวหน้าแห่งมหาพิภพโต้ฉีอย่างแท้จริงในรุ่นเดียวกันยากจะสอหาคู่ต่อสู้ความอุตสาหะและผลสำเร็จระดับนี้เขาเชื่อมั่นว่าต่อให้ประจักษ์หน้าอนุชนตระกูลกู่ที่มีสายเลือดแห่งเจ้าจักรวาลยุทธก็ไม่ตกเป็นรองอย่างแน่นอนเซียวเหยียนพูลมหายใจเบาๆเงาร่างชดช้อยสายหนึ่งปรากฏขึ้นในห้วงภวังค์ตามด้วยใบหน้างามหยดเย็นชาดุจน้ำแข็ง ชัยลินงั้นเหรอ ภาพดวงพักสะสวยสะคามผุดวาบขึ้นในห้วงภวังค์บนหน้าเซียวเหยียนแย้มยิ้มสับสนพึมพำแผ่วเบา ไม่รู้ว่าเด็กในท้องลืมตาดูโลกแล้วหรือยัง ครุ่นคะนึงถึงตรงนี้เส้นบางๆที่ขึงจนตึงเปรี้ยในก้นบึ้งหัวใจเซียวเหยียนคล้ายถูกแตะกระทบก็มีปานเหลือเชื่อจริงๆตอนนี้เขากำลังจะได้เป็นพ่อคนแล้วไม่รู้ว่าถ้าพ่อรับทราบจะดีใจจนหน้าบานหรือไม่ ปิ้ว ห่วงเซียวเหยียนสติเลื่อนลอยจู่ๆปรากฏเสียงท้าลมเบาหวิวกลางฟ้าราตรีเสียงแม้ค่อยมากแต่ยังคงหนีไม่พ้นญาณสัมผัสอันเฉียบคมของเซียวเหยียนยามนั้นหันหน้าควับเห็นเงาดำสายหนึ่งพุ่งถลาจากเวหาดุจเหยี่ยวราตรีสองฝ่ามือพอหุบกระโจมหลังนิดนึงหลังหนึ่งกระเบิดกระจุย กระโจมแตกทลายเผยให้เห็นจือเหยียนที่หลับสนิทอยู่ในนั้นทว่านางมีญาณสัมผัสฉับไวจังหวะที่กระโจมขาดกระจุยพลันลืมตาขวับเห็นเงาดำพุ่งมาก็สะดุ้งเฮือกสองเท้าเปลือยเปล่าผุนผันทะยานถอย เทพเซียนสารทิศใดเซียวเหยียนตื่นตกใจในตาวาวโรดยกฝ่ามือฟาดหินยักษ์ใต้ร่างร่างโถมปราดประหนึ่งอินทรียักษ์จู่โจมไปทางเงาดำสายนั้นเมื่อเข้าใกล้เซียวเหยียนค่อยพบว่ารูปร่างของเงาดำเงาดำนั้นค่อนข้างเล็กบางในความสลัวลางเบื้องใต้แพรวพรรณยังสวดทรงโค้งเว้าของสตรีเพศบนหน้าสวมหน้ากากปีศาจดุร้ายทำให้นางแลดูลี้ลับเป็นพิเศษ สำหรับเสียงตวาดของเซียวเหยียนเงาดำประหนึ่งไม่ได้ยินภายใต้หน้ากากปีศาจจู่ๆเปล่งรัศมีสีเขียวแปลกประหลาดแล้วสาดส่องบนหน้าจือเหยียนที่กำลังถอยหนีทันทีที่รัศมีสาดส่องลงมาจือเหยียนรู้สึกเบื้องหน้าสายตาพร่าพรัวกระตั้งสติก็เลื่อนลอยโค ชั่วขณะที่เกิดอาการเลื่อนลอยบนหน้าจือเหยียนพลันวูบวาบด้วยประกายแสงสีม่วงมังกรม่วงยาวครึ่งฟุตตัวหนึ่งปรากฏออกมาตามด้วยขดตัวเป็นวงแงนหน้ากู่ร้อง หลังเสียงมังกรคำรนก้องดังรัศมีสีเขียวนั้นพลันมอดสลายเอ๊ะไฉนไม่ใช่งูเห็นมังกรม่วงบนหน้าจือเหยียนเงาดำที่สวมหน้ากากงุนงงวูบตามด้วยเสียงอุทานพิศวงเปรี้ยง เงาช่วงเงาดำตะลึงกระโจมสาม กระโจมสามหลังที่ล้อมรอบพลันขาดกระจุยเซียวอี้เซียนเซียนยุทธเทียนหัวและซ่งจ้านโฉบวูบออกมามองปราดเดียวก็เห็นเงาคนสีดำกำลังลงมือต่อจือเหยียนยามนั้นสีหน้าแปรเปลี่ยนรุนแรง ดูจือเหยียนไว้เซียวเหยียนตวาดเสียงกล้าวไหวกายวูบหนึ่งไปโผล่ขึ้นเบื้องหน้าเงาคนสีดำฝ่ามือพอกำเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงผนึกเป็นมือยักษ์ข้างหนึ่งฟาดใส่กระโหลกศีรษะของฝ่ายหลัง เผชิญกับท่าโจมตีดุร้าวของเซียวเหยียนเงาคนสีดำเร่งร่าถอยกายรัศมีสีเขียวแปลกประหลาดใต้หน้ากากปีศาจเปล่งประกายวูบวาบต้านรับมืออัคคีข้างนั้นอย่างง่ายดายตามด้วยถลันกลายปาดหนีไปทางเบื้องนอกยอดเขาแสดงว่านางทราบดีหากรั้งอยู่ต่อไปก็หามีดอกผลอันใดไม่ คิดหนีงั้นเหรอ เห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนปั้นหน้าดุเหี้ยม คนผู้นี้ลึกล้ำยิ่ง ซ้ำเป้าหมายของนางยังเป็นจือเหยียน หากไม่จับตัวมาคาดคั้งสักรอบหนึ่ง จะกลายเป็นปัญหายุ่งยากในภายภาคหน้า คิดได้ดังนั้น ฝ่าเท้าเซียวเหยียนเรืองแสงสีเงินไล่กวดเงาคนสีดำนั้นไป ไม่ถึงพริบตาก็โผล่ขึ้นเหนือศีรษะฝ่ายหลัง กำปั้นหุ้มเพลิงข้างหนึ่งชกออกเต็มเหนียว รู้ถึงถึงรู้สึกถึงพลังลมซัดมาจากด้านบน รังสมีสีเขียวใต้หน้ากากปีศาจของเงาดำวูบวาบอีกครา ตามด้วยเงาดำอันล่ำบึกสายหนึ่ง ปรากฏขึ้นด้านหลังอย่างอัศจรรย์ ของเหลวสีดำสนิทเอิบอาบกำปั้นแล้วต่อยออกสุดแรงประสานงากับหมัดหุ้มเพลิงของเซียวเหยียน เปรี้ยง สองหมัดชนปะทะ กระแสลมสุดสะพรึงแผ่กระจาย ร่างเซียวเหยียนกระตุกวูบถอยล่นหลายก้าว เงาคนล่ำบึกนั่นก็ถอยหลังสองก้าวเช่นกัน ร่างกระตุกวูบหายวับอย่างอัศจรรย์ รอเมื่อเซียวเหยียนตั้งสติได้ เงาดำสายนั้นกลับหุบเข้าดงไม้รกครึ้ม อาศัยความมืดบดบดบังอำพรางพริบตาเดียว หายลับไม่เห็นเงา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สามนะครับแหมใครมาทำร้ายเหยียนน้อยของเราได้เนี่ย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ